เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เรียกผมเหรอครับพี่นุคุง
พี่เห็นพัดลมเนี่ยโอ้โหฝุ่นเยอะขนาดเนี้ย
เอาไปล้างไปถอดปลั๊กไปล้างไปเอาล้างข้างนอกก็ได้เนี่ย
เป็นไรวะเพื่อนช่วงนี้เห็นหน้าเครียด
เห็นหน้าเครียดอะไรล่ะร้อนนะดิ
พัดลมก็มีเนี่ย
โอ้ดูดิเขือกขนาดนั้นนะ
เปิด ทำไมพัดลมฝุ่นมันเยอะอ่ะไอ้น้องไอ้เนี่ยไม่เอาไปล้างเลยเหรอเนี่ย
ดูหนังโป๊ดึกช่วงนี้เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เรียกผมเหรอครับพี่นุคุง
ใช่เนี่ยพี่เห็นพัดลมเนี่ยโอ้โหฝุ่นเยอะขนาดเนี้ยดมเข้าไปเนี่ยจะเป็นหวัดรู้ไหม
โอ้ยมันจะเป็นวงเป็นหวัดอะไรพี่พัดลมฝุ่นมันก็ต้องเยอะอย่างเงี้ยแหละเรื่องธรรมดา
เอาไปล้างหน่อยไปเออเพราะปกติคุณเหก็ใช้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออใช้ก็เอาไปล้างไป
โอ้โหทำไมต้องเป็นผมด้วยอ่ะทำไมพ่อไม่ล้างให้ผมอ่ะ
เอาไปล้างไปถอดปลั๊กไปล้างไป
เอาออกเลยนะ
เอาล้างข้างนอกก็ได้เนี่ย
วางตรงนี้ก่อนแล้วละกัน มีปลั๊กพอดีเลยกำลังร้อนๆเลยขอเปิดก่อนแล้วกันนะค่อยล้าง เย็นดีจังเลย
A few minutes later.
ฝุ่นเยอะจริงๆด้วยอ่ะปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเราขี้เกียจล้างละผ้ามาเช็ดแม่งเลยเออ ผ้าเช็ดผ้าเช็ดอืม เก็บยากจังวะ ฝุ่นเยอะจริงๆวะเฮ้ยถึงว่าทำไมจามเออเช็ดก่อนดีกว่า
Five minutes later.
ทำไมมันเช็ดไม่ค่อยออกเลยวะโอ้โหนี่มันฝุ่นอะไรวะเนี่ยฝุ่นพันปีหรือไงวะเนี่ยเออจริงสิเอาสไลด์พ่อเติ้ลมาเช็ดดีกว่าเผื่อมันจะเช็ดออกเออ ได้ละยาล้างจานพ่อเติ้ล อืมเช็ดเช็ดเช็ดอย่างเงี้ยช้าลาดอย่างงี้แม่งเลยเออนี่ อืม ตาตาตาเออ ต้องรีบไปล้างน้ำแล้วเออ ก็ยังชั่วโอ้ยกินเข้ามาในดวงตา
มันกินเข้าไปในดวงตา
ไปเช็ดพัดลมต่อดีกว่า อ่าเออให้สะอาดขึ้นหน่อยไว้ มันมันคันจมูกอยู่วะ นิ้วขาดทั้งเดียวไอ้พ่อเติ้ลช่วยด้วย